แยกการหดตัวนะครับกับเติบโตคราวที่แล้วนะครับ สี่สิบหกจุดแปด นะครับเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่า ห้าสิบ อยู่ในโซนหดตัวนะครับผมก็สรุปก็คือว่าคุณพี่จะพยายามคาดการณ์ว่าถ้าหากข่าวเนี่ยสามทุ่มใช่ไหมมันออกมา สามารถกดดันทองคำได้ข่าวตัวนั้นเนี่ยมันก็จะไปมีเหตุผลกับการที่ปัจจุบันนี้ทองคำกำลังทำอะไรอยู่ครับกำลังติดแนวต้านเนาะอ่ะทีนี้เราก็เผื่อใจไว้ด้วยนะครับว่าข่าวเนี่ยมันออกมามันก็ไม่ได้ตรงตามใจเราหรอกทีนี้เราเผื่อใจไว้ว่าถ้าเราจะเทรดแนวต้านนี้สมมติว่าเราจะเทรด sell แนวต้านนี้แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเราจะกด buy เราก็กลัวๆถูกป่ะคือแรงมันขึ้นขนาดนี้เวลาเราไป buy เนี่ยอาจจะติดดอยก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเฮ้ยถ้าจะ buy เนี่ยเรามาลองดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดจะ buy เนี่ยไปรอ buy ตอนที่ราคามันทำ new high แล้วยก low ดีกว่าไหมแล้วค่อย buy เออผมมองว่าไปรอเล่นแบบอะไรที่มันชัวร์ๆแต่ตอนนี้เนื่องจากข่าวมาสามทุ่มใช่ไหมเออข่าวมาสามทุ่มแล้วก็ดันมาติดแนวต้านอีกนะครับผมผมมองว่ามันเสี่ยงมากๆกับการที่จะกดออเดอร์ชนข่าวแต่ถ้าเกิดว่าใครรับความเสี่ยงได้ก็ลองคำนวณดีๆนะครับผมซึ่งผมสามารถชี้ เอส แอล ได้นะครับก็คือ เอส แอล ที่เราจะเลือกได้และเราจะยอมเสี่ยงได้นะครับมีอยู่สองราคานะครับราคาแรกบน high นี้ สองพันเก้าร้อย นะครับตีค่าเฉลี่ยของพวกค่า spread ค่าพวก slippage ก็เผื่อไว้เลยประมาณสัก สองพันสิบเอ็ด อ่าบน high หนึ่งนะครับถือว่าเป็น high ของรูปแบบสวิงย่อยนะครับด้านในนี้นะครับผมโอเคไหมฮะต่อไปนะครับจุดที่สองคือสวิงหลักนะครับ สองพันสิบสอง ตรงนี้นะครับก็จะตั้งเผื่อไปเลยนะครับสักหนึ่งร้อยห้าสิบจุดตีไปสักเอ่อตีไปเลย สองศูนย์สี่หนึ่งสี่ อ่ะก็จะเป็นสองราคาที่ผมมองว่าป้องกันความเสี่ยงเนื่องจากถ้าเรารับมือไม่ไหวถ้าราคาขึ้นได้แล้วมันขึ้นแบบเต็มแท่งแรงหนึ่งนะหนึ่งเต็มแท่งสองแรง buy ปิดเนื้อเทียนเต็มแท่งย้ำว่าเต็มแท่งนะครับแบบปิดเต็มคาราเบลเลยนะครับผมก็คาดว่าราคาเนี่ยจะสามารถพยายามขึ้นซื้อขึ้นไปเพื่อขายที่ราคา supply ด้านบนนี้ก็คือ สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบแปด ถ้ามันขึ้นได้นะครับผมแต่ดูทรงว่าถ้าจะขึ้นได้เนี่ยต้องไปรอลุ้น day ครับยังไงแล้วเนี่ยยังไง day ยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารครับทีนี้ผมอ่ะได้บอกไปในไลฟ์เมื่อคืนใช่ไหมครับว่าถ้า day เนี่ยทะลุขึ้นมาได้อย่างน้อยอ่ะต้องให้เชื่อเลยว่า day ต้องปิดเต็มแท่งนะครับถ้า day ไม่ปิดเต็มแท่งแล้วตีหนึ่งมันอาจจะหลอกกิน เอส แอล เรานะครับผมเอออันนี้คือเราก็สามารถควบคุมไม่ได้อยู่ดีครับเพราะว่าสวิงมันบอกว่าราคา สองพันสิบสองอ่ะมันเป็นสวิงหลักของใน time frame เอช สี่ ถ้าหากว่าราคาเนี่ยไม่สามารถ ขึ้นไปแล้วปิดไม่เต็มแท่งแล้วทิ้งไส้ลงมาตอนกลางคืนขึ้นมา แล้วเราก็นอนอยู่เราก็ไม่รู้เรื่องถูกปะล่ะเออผมคิดว่าเราจะเริ่มเทรดในจังหวะที่สองหลังจากที่ตลาดมันเฉลยตอนเช้าแล้วว่าแท่ง day ปิดตรงไหนนะครับอันนั้นอันนั้นเป็นในส่วนของรูปแบบของการที่ทองคำมันดีดแล้วแท่ง day มันจบเหนือการคาดหมายจริงๆเราก็จะไปมองว่าโอเคถ้าเราจะ buy buy ตามเนี่ยอาจจะ follow buy อาจจะ หาจุดเข้าด้วยการที่ต้องมองหาจุดที่ stop loss แบบเบาๆนะครับเพื่อที่จะซื้อขึ้นไปหา supply นี้แต่สำหรับใครที่แบบเอ้ยไม่ได้ชอบขา buy แล้วก็มองจุดเสี่ยงเกินไปก็ไปรอขายที่บริเวณ supply ราคานี้ก็ได้นะครับเพราะว่า supply นี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับอ่ามีใครดู supply เป็นไหมนะครับเบื้องต้นเนาะน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะในเรื่องของ supply นะครับราคาเนี่ยมีแรงขายลงมาเป็น drop นะครับแล้วก็ทำสัญญาณรูปแบบเบรดนะครับก็คือการพักตัวนะครับแล้วก็มีการ drop drop ต่อนะครับแล้วก็ไม่เคยถูกใช้งานด้วยนะครับผมก็คาดการณ์ว่าถ้าเราไม่เก่งเทรด follow อ่ะถ้าเราถ้าเราไม่เก่งเทรด follow อ่ะแนะนำว่าไปตั้ง pending order ข้างบนไว้รอเลยนะครับโดยรวมโดยส่วนตัวแล้วจะมองว่าสามารถทำเงินจากโซนนี้ได้ประมาณ หนึ่งถึงสองพัน จุดนะครับส่วน stop loss เนี่ยก็เอาไว้บนสัญญาณเมื่อเกิดสัญญาณกลับตัวได้นะครับผมอ่ะอันนั้นอันนี้คืออันนี้คือเป็นจุดทำเงินนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เป็นจุดในส่วนของการที่ระบุว่าตำแหน่งราคาจะไปยืนยันในทิศทางไหนต่อยืนยันในทิศทางไหนต่ออันนั้นคือยังไม่ระบุนะครับเอ่อราคาของกราฟคู่นี้ก็คือเนื้อเทียนอ่ะมันไม่ยอมปิดต่ำกว่าราคาหนึ่งเก้าแปดหนึ่งใช่ไหมก็จะมองว่าเอ้ยทองคำยังอ่ายังไม่เป็นขาลงที่ confirm แต่พอราคากลับมาดูอ่าผลิตภัณฑ์ของ Forex นะครับก็คือราคาที่รับรับซื้อขายโดยตรงของ Forex นั่นแหละอ่ะพอผมกดคลิกผมกำลังคิดว่าผมควรอิงจากอะไรดีเพราะฉะนั้นเราลองเรา
เอ้าแต่ในอันเมื่อกี้
ก็คือ Forex ถูกไหมอ่ะทุกคนครับขอความร่วมมือหน่อยอันนี้สำคัญมากกด Forex เข้าไปนะครับแล้วไปดูว่าแท่ง day ปิดต่ำกว่าหนึ่งเก้าแปดหนึ่งไหมถ้าผมคิดไม่ผิดราคาทองคำที่มันดีดไปดีดตกใจเพราะข่าวแสดงว่ามันดีดตกใจแล้วเจอแนวต้านนี้ถ้าไม่ผ่านต้านนี้ก็จะทุบลงกลับมาที่เดิมอันนี้ขอรบกวนด้วยนะฮะคือผมกลัวมองพลาดเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไปดูไอ้ราคาตัวนี้แล้วผมเห็นว่าไส้อ่ะมันปิดไม่ต่ำเอ้ยเนื้อปิดไม่ต่ำกว่าไส้เดี๋ยวรอดูก่อนว่าผมอ่ะมองพลาดหรือว่ากราฟกราฟผมเลือกดูผิดใช่ใช่เพราะฉะนั้นนะถ้าหากว่าแผนการทั้งหมดมันสมบูรณ์แบบอยู่แล้วผมจะได้อิงแต่ไอสินค้าตัวของอ่า Forex นะครับจาก TradingView นะครับเพราะว่าในตัวนี้นะฮะมันก็จะบอกว่า Gold นะครับคู่กับดอลลาร์พอดีนะครับผมผมก็ได้จะได้อาจจะได้อิงราคานี้ไปเลยไม่ไม่แต่แต่ว่าต้องต้องต้องดูเรื่องโบรกด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่ายิ่งมีหลายโบรกมามาขอให้คำแนะนำก็จะบอกว่าถ้าเกิดไปในทิศทางเดียวกันนะก็จะดีเลยว่าอ่ะทุกคนตอบคำเดียวกันว่าอ่ะ day เนื้อแท่งเนี้ยขอแท่งนี้ยี่สิบเอ็ดเมษายนวันศุกร์เนื้อแท่งนี้ปิดต่ำกว่า หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง หรือเปล่า ขอความร่วมมือด้วยนะครับ ขอขอแท่ง day ครับ ขอแท่ง day ขอเอาแท่ง day แต่ว่าตอนเนี้ยผมมองว่าราคาทองอ่ะติดต้านเดี๋ยวจะลงมาหา demand ตรงนี้ แล้วก็จุดระวังนะครับ ให้ระวังระวังแท่งนี้ระวังจะเด้ง เดี๋ยวผมเขียนให้นะครับ ทุกคนเทรดใน เอ็ม ที โฟร์ กับ เอ็ม ที ไฟว์ หรือเปล่านะครับ รบกวนกดดูดู day ให้ผมหน่อยนะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แท่ง day นะฮะ ทะลุปิดแท่งต่ำกว่าราคา หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง หรือไม่นะครับ อ่าถ้าเป็น Forex อะต่ำกว่า ทีนี้นะครับ ถ้าเราจะเล่นชนข่าว ในส่วนของจุด stop loss บอกไปแล้ว เลือกการยอมแพ้บน high ใดบน high หนึ่งสำหรับชนข่าวนะครับ ส่วนสำหรับใครที่ไม่อยากชนข่าว ก็ให้ไปรอตามเทคนิคนะครับ โดยการที่ราคาอาจจะเทลงมาช่วงข่าวก็เป็นไปได้ แล้วก็อาจจะดีดกลับขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้วจากนั้นคุณก็ต้องไปรอสัญญาณในวันถัดไปนะครับผม เพราะว่าผมคิดว่ารอบนี้อาจจะเป็นในส่วนของค่ำคืนนี้เท่านั้นนะครับผม โอเค และจากนั้นก็จะมองว่าราคาเนี่ยจะลงยาวในส่วนของวันพุธที่ลุงประธานเฟดมาพูดนะครับนะอันนี้เป็นมุมมองลงนะ ถ้าเกิดผมดูไม่ผิดนะครับ โอเค เดี๋ยวอ่านก่อนนะฮะ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ของ เอ็ม ที ไฟว์ จาก เอ็กซ์ เอ็ม ปิดที่ราคา หนึ่งเก้าแปดสองจุดหกเจ็ด นะฮะ ปิดสูงกว่า ดอลลาร์ดีดไหม แปดสอง เอ็กซ์ เอ็ม หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง บางโบกบอกว่าปิดราคาแท่ง day หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นะฮะ X เน
เนื้อเทียนนะเนื้อเทียนนะเอาเนื้อเทียนนะคะไม่เอาไส้นะ
เนื้อเทียนนะครับขอขอ ขอเนื้อเทียนผมไม่เอาไส้นะครับ เพราะว่าแบบนี้ดีนะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าแต่ละโบรกเนี่ยเขารับราคาซื้อขายตรงกันไหม ผมอยากอ้างอิงให้มันตรงกับตลาดครับ ถ้าเกิดว่าเราอ้างอิงพลาดนะครับ มันจะพลาดได้นะครับ ใน Trading View ผมปิดอยู่ที่ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง กับ เจ็ดสาม นะครับ ส่วน Paper ปิดที่ แปดสอง นะฮะ จี เอ็ม ไอ ปิดที่ แปดสอง นะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะแต่ละโบรกก็จะปิดไม่ตรงกันนะครับ แสดงว่าการรับสัญญาณในการซื้อขายน่าจะคนละเจ้ากัน ก็ต้องมารอลุ้นเขาเขามองว่าผมมองว่าผมขอยึดตามเทคนิคแล้วกันนะ เทคนิคของผมก็คือ ผมจะขอยึดหลักของในส่วนของ Trading View ที่ผมเลือกสินค้าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยเป็นในตัวของอ่า Forex ตั้งแต่แรกนะครับ ก็คือตัวนี้ ผมขอยึดหลักตัวนี้นะครับ ผมว่าไม่อยากให้อ่าเขาเรียกว่าหลักการของผมมันเพี้ยนนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ก็คือสรุปว่า Day เนี่ยมันทะลุแล้วนะครับ ก็คือที่ผมพูดว่าผมมองผิดตอนแรกอันนั้นขอแก้ไขนะครับ ขอแก้ไขนะครับ เพราะตอนนั้นผมไปมองกราฟพลาดนะครับ ก็คือตรงนี้แท่ง Day มันปิดปิดต่ำกว่าแล้วนะครับ ก็เลยจะขอใช้หลักการพื้นฐานเหมือนเดิมครับ ว่าทองคำเนี่ยเขาขึ้นมาทำตำแหน่งจุดตำแหน่งของอ่าในรูปแบบ pattern สามเหลี่ยมนะครับ หรือว่าตำแหน่ง E ที่บริเวณแนวต้านนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวต้านที่ทำให้ราคาทิ้งไส้ต่ำกว่าไส้ก่อนหน้านี้ก็คือในส่วนของวันวันพุธ ยี่สิบหก นะครับผม จะมองว่าว่าราคาเนี่ยจะขายลงมาเพื่อเกิดแรงซื้ออีกรอบหนึ่ง แต่ผมมองว่าสรุปนะ ผมมองว่าแรงซื้อขึ้นตรงนี้ เวลาหนึ่งทุ่มซื้อเพราะข่าวนอกตาราง แล้วนักลงทุนตกใจเฉยๆ ใครไปซื้อตามตกใจก็อาจจะไปติดดอย เลยแนะนำว่าเฮ้ยถ้าตกใจอะไรนึกถึงพื้นฐานไว้ เพราะว่าเรามีแนวต้านให้และราคาชนแนวต้านเรียบร้อย ปัจจุบันราคาย่อลงมา จึงมองว่าต้านนี้สามารถทำกำไรนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน จุด แล้วจุดที่โปรดระวังให้คุณนะฮะ ให้ระวังว่าจะเด้งได้คือราคา หนึ่งเก้าแปดหก ถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ สามารถกดใน Time Frame เอช หนึ่ง ได้ ทุกคนจะเจอหน้าตาแท่งเทียนประมาณนี้ครับมันจะมีแรงเลรี่นะครับ ก็คือแรงซื้อนะครับ เป็นแท่ง imbalance ที่ค่อนข้างเต็ม max เลย แล้วแท่งนี้ครับ เป็นแท่งที่ break zone หรือว่าราคามันเกิดการพักตัว หนึ่ง ชั่วโมงครับ แล้วพอแท่งถัดไปช่วงเวลาแท่งที่อ่าเปิดทุ่มสองทุ่มตรงนี้นะจำไม่ได้นะฮะ แรงนี้นะครับ เป็นแท่งที่ยาวพอสมควร จึงขอคาดการณ์ว่ามันจะมีคนจำราคานี้ว่าเคยซื้อ เนื่องจากมีคนซื้อทำกำไรช่วงของข่าวนอกตารางไปจึงเป็นจุดให้ระวังว่าเดี๋ยวจะมีคนประเภทหนึ่งเนี่ย คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะมาดักรอซื้อตรงนี้อีกรอบหนึ่งอ่ะ เข้าใจไหมครับ ตามนี้นะครับผม งงไหม ใครงงบ้าง เข้าใจไหมครับผม ส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวขอวัดเทคนิคส่วนตัวนิดนึงนะว่าถ้ามันจะลงมาได้สุดจริงๆอ่ะ ลงถึงไหน ถ้าจะลงได้สุดจริงๆก็ประมาณ demand ที่ผมบอกแหละ จุดระวังนะครับ ประมาณ แปดหกเก้าศูนย์ อันนี้คือจุดระวังที่ผมมองว่าคาดการณ์ว่าจะลงมาได้ถึงนะครับแต่โดยแนวทางแล้วนะครับผมมองว่าเอ่อถ้าลงมาได้นะครับ ถ้าหากว่าในกรณีที่โดนแนวต้านกดดันลงมานะครับผมก็จะคาดการณ์ว่าราคาเนี่ยลงมาหา demand แล้วเด้งนะครับ ในการเด้งขึ้นเนี่ยนักลงทุนนะครับไปสังเกตเลยนะครับว่าถ้าหากไม่หลุดกรอบไม่หลุด high high ล่าสุดนี้ สองพันหกจุดหนึ่ง จะกลายเป็น high ที่แพงที่สุด เพราะว่าการที่มันขึ้นมาได้ขนาดนี้แล้วมันไม่ยอมขึ้นสูงกว่า high เอ่อ สองพันเก้า มันหมายความว่าทองคำก็ยังกลัวๆกล้าๆอยู่ กล้าๆกลัวๆอยู่นะครับ เนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทองคำโดนซื้อขึ้นนะครับ แต่ไม่สามารถทะลุโซนต้าน หรือไม่สามารถสูงกว่า high นี้ได้ สองพันสิบสอง แล้วจุดประสงค์ก็คือสังเกตนะครับ high มันโดนต่ำลงเรื่อยๆ มันถูกกดลงเรื่อยๆ แล้ว low ข้างล่างก็ถูกเสยขึ้นเรื่อยๆ มันกลายเป็น sideway ที่ถูกบีบอัดเพื่อกดดันราคาอยู่ เพราะฉะนั้นครับการเทรดช่วงนี้ผมคิดว่าการระมัดระวังเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับผมจนกว่าราคาจะหลุดกรอบหรือหลุดสวิงหลักไปให้ได้ ถึงจะ follow ตามเทรนด์ได้อ่ะใครเข้าใจทั้งหมดนี้แล้วนะครับพิมพ์ว่าเข้าใจหน่อยประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวสรุปใหม่อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเรามารอดูข่าวพร้อมกันนะครับผมใครอัปเดตข่าวเร็วนะครับก็สามารถพิมพ์ตัวเลขข่าวว่ามันน้อยกว่าครั้งก่อนหรือว่ามันมากกว่าครั้งก่อนขอแค่ ดูปัจจุบันกับครั้งก่อนนะครับ ไม่ต้องไปดูตัวเลขคาดการณ์นะ ตัวเลขคาดการณ์มันเป็นแค่ตัวเลขคาดการณ์เฉยๆนะครับผม สิ่งสำคัญคือต้องดูปัจจุบันที่เกิดขึ้นกับเอาไปวัดกับครั้งก่อน โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของข่าว ผมอาจจะให้ความสำคัญในส่วนของการที่เกิดความเขาเรียกว่าอะไรอะ panic เกิดความ panic นะครับ แล้วเราจะรับมือยังไงกับความ panic นี้นะครับผม ก็คนมันตกใจอะเนาะ เออ ธนาคารล้มอะไรอย่างเงี้ย คนตกใจใช่ไหมล่ะ คนก็เลยซื้อขึ้น ถูกปะผมก็เลยมาเอะใจว่า เฮ้ย มันคือข่าวนอกตาราง ถ้ามันซื้อขึ้นมันหมายความว่า ถ้าหากตามหลักแล้วที่ผมได้รู้เกี่ยวกับในเรื่องส่วนของ Strong Move อะ มันจะขึ้นมาเพื่อ ขึ้นมาเพื่อขาย ที่ผมที่ผมทราบนะ ขึ้นมาเพื่อขาย ก็รอดูนะครับว่าไอ้ทฤษฎีนี้เนี่ย มันจะสามารถใช้งานได้ไหมนะครับ ก็คือขึ้นมา สองพันหกร้อย แล้วก็ขายลงไปอยู่ที่ ถามว่าขายได้แค่ครึ่งทางนะครับ แปดร้อย จุดเอง เหลืออีกครึ่งทางนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะสามารถสู้ได้ไหม บางครั้งใน time frame เล็ก เอ็ม สิบห้า มันอาจจะขึ้นไปอีกรอบนึงก็ได้นะ ใครจะไปรู้ ข่าวอาจจะพาขึ้นแบบนี้อีกรอบนึงก็ได้ ถูกปะ แต่ก็ต้องไปสังเกตดีๆว่าขึ้นไปทำอะไร ทำทรงไหม แล้วค่อย ค่อยลงมาใหม่ แบบนี้ก็ได้นะครับ งั้นมันหมายความว่าอะไรครับ มันหมายความว่าถ้าใครไม่มีออเดอร์ราคา สองพัน สองพันสามร้อย ขึ้นไป เข้าตอนนี้ถือว่าคุ้มไหมครับ ไม่คุ้มแล้ว ถูกไหม เพราะฉะนั้นครับ ทุกคนมีไม้ราคากันเท่าไหร่กันบ้างครับ มี มี มีราคากันเท่าไหร่บ้าง ถ้าจะให้แนะนำไม่อยากเสียดายนะ หนึ่ง แบ่งปิดครึ่งหนึ่ง อีก อีกครึ่งหนึ่งนะครับ เป็นตั้ง เอส แอล ตามระบบไปนะครับ ผมชอบใช้เพราะว่าเอ่อเราจะแบ่งปิดกำไรเพื่อเอากำไรที่เราแบ่งปิดอะนะครับ ไปจ่ายค่า เอส แอล เท่ากับว่าเราก็จะเข้าทุนนะครับ คือเทรดยังไงก็ได้ไม่ให้เราอ่ะ เสีย ทำไงก็ได้ไม่ให้เราเสียนะครับผม ต้องคำนวณดีๆ คือไม้มันต้องดีด้วยแหละนะครับ ออเดอร์มันต้องดีแหละนะครับผม อยู่ อ่า ไม้อยู่ข้างบน สองพันสี่ร้อย ใช่ไหมครับ ลงมาบวก หกร้อย จุดนะครับ โดย โดย โดยที่เรามองเนาะ เรามองว่าราคามันจะลงมาได้ถึงประมาณ แปดสิบหก กับ เก้าสิบ นะครับผม เพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีนะครับผม ผมคิดว่าเพื่อความปลอดภัยไม่ต้องรีบเข้า ถ้ามันลงไปอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปเสียดายมันนะครับผม เอาไว้รอรอบหน้าวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าโชคดีนะครับ ถ้าเกิดมันดีดขึ้นมาได้นะครับ ให้ไปรอดูสัญญาณจาก time frame เล็กได้เลย อันนี้ผมดู เอ็ม สิบห้า เผื่อ เอ็ม สิบห้า มันทำลักษณะตัว M แบบนี้นะครับผม คุณก็จะได้เทรดลงมาหาจุดระวังเด้งตรงนี้ได้นะครับผม ประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นสรุปเลยเนาะสำหรับคนที่มีข่าวก็ไปตัดสินใจเอาเองนะครับว่าคุณจะเคลียร์ยังไงนะครับกับกำไรที่คุณมีอยู่ในตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันก็ทำเงินได้แล้วนะฮะ ในส่วนของแนวต้านนี้ทำเงินได้แล้วนะครับ เหลืออยู่ที่ข่าวจะกดลงไหมนะครับ ถ้าเกิดไม่กดลงมาก็อาจจะกลับขึ้นไปเพื่อเทรดอีกทีหนึ่งนะครับ